ไปเที่ยวไปชมวิวเท่าไหร่คะ
สองคนลำละ1,800ค่ะ
1,800อันนี้คือเหมาลำใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แล้วมีจอยไหม
จอยได้ค่ะ ต้องนั่งรอก่อนแม่
ถ้าจอยเท่าไหร่คะ
จอยเดี๋ยวนั่งรอก่อนค่ะ แล้วก็ต้องยกเข้ามากี่คนก็หารกัน
ห่างกันอ๋อแล้วตอนนี้มีกี่คนแล้วคะ
ใช่ค่ะ ตอนนี้ไม่มีจ้ะ
ยังไม่มี
ใช่ค่ะ
ถ้าเหมาลำ1,800ไปเที่ยวไหนแต่
ผู้หญิงเขาสามเกินแล้วก็แพนางไทยสองที่
สองที่แล้วใช้เวลา
ใช้เวลาไปกลับ2 ชั่วโมง
2 ชั่วโมงเรือเป็นเรืออะไรคะ
เรือเป็นเรือหางยาวค่ะเป็นคนไทยใช่ไหมคะ
ต่างชาติมีอะไร
ชาวต่างชาติ340 60 บาท
อันนี้เป็นค่าอะไร
ค่าธรรมเนียมอุทยาน
ตัวไทยเย อันนี้เป็นราคาเรือค่ะ ค่ะพี่คะเราเหมาลำไปค่ะ
ได้ค่ะเหมาลำ1,800
ค่ะ
บวกค่าธรรมเนียม340แล้วก็60 บาท 2,200ค่ะ
2,200ใจที่นี่ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
จ่ายแล้วค่ะ
สวัสดีค่ะ เขียนชื่อทุกคนเลยค่ะ
เขียนชื่ออย่างเดียวเหรอ
ชื่อนามสกุลเบอร์โทรค่ะ
นั่งเรือเปียไหม ไม่เปียแล้วโอเค นี่ไปขึ้นเรือแล้วค่ะ น้ำสวยมากเลยค่ะสีเขียว ค่ะ ขึ้นเรือแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ นี่เรือหางยาวค่ะ
สวมชูชีพด้วยนะครับ
ใส่
ใส่ชูชีพ
โอเคค่ะ
นะครับ
ไป จากนี่ไปจูเล่กี่นาทีคะ
ประมาณชั่วโมงนะครับ
1 ชั่วโมง
ครับผม
อ๋อ ไปละค่ะ